สอง หนึ่ง set up ครับ กลุ่มห้าครับ กลุ่มแรก กลุ่มห้าครับ กลุ่มห้าขอคัตเตอร์คืนด้วยครับ
ระวังนะระวังนะ ปัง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 ปากปาก ปากดีเป็นสี
แต้มแต้มเอาแบบไปสอนเลย เดี๋ยวเขามาถามสอนตอนไหนวะเอาแบบไปสอน
เฟิร์นเฟิร์นได้อาบน้ำที่อะไร
แต้มระวังควันตกสัก
เฟิร์น เฟิร์น เหยินเฟิร์นเฟิร์นได้อาบน้ำที่อะไร
สามสิบวิผ่านไปครับ
เร็ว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 โอ๊ย ฟังว่าไม่คืนเลย
อันนี้เป็นกิจกรรมเซมศึกษานะครับ โดยที่
แต้มตาเร็ว
ให้นักเรียนออกแบบนะครับอุปกรณ์ที่ทำให้ลูกโป่งแตกนะฮะโดยใช้แรงดันน้ำนะครับ
แต้มตายาวเลย
และ ควบคุมการเคลื่อนที่นะฮะทั้งแรงทั้งทิศทางของน้ำนะเพื่อผลักลูกโป่งนะครับ ให้มาเสียบที่ไม้เสียบลูกชิ้น
สี่
โดยจับเวลานะครับ
สองหนึ่งหมดเวลาครับ ปล่อยมือครับ ปล่อยมือครับ ถ้าแตกระหว่างนี้คือจบเลยนะ ถ้าสิบวิคุณได้โอกาสสูงสุดเตรียมพร้อมครับ เปิดน้ำครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มยิงครับ
ไม่แตก
หนูฉีดเนี่ยฉีดฝอยสิ
เปียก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 
เอาไปเอาไปแปดเก้า
รอแค่นี้แหละ เฮ้ยล่มล่ม
ให้อังเปาใหญ่
มาจากไหน
ยี่สิบสี่วินาทีครับ คุณใช้เวลาไป ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ ถ้าคุณฉีดอย่างนี้แต่แรกคุณไม่เกินห้าวิแน่นอนนะ ขอบคุณมากครับกลุ่มที่หกครับ จะมีใครแซงกลุ่มห้าไปได้ไหมฮะ กลุ่มต่อไปเชิญครับ กลุ่มต่อไปครับ